เห
พักแล้วเตย
ว เหว เอา อีหยังคือเอิญบ่ติงวะ เอาแม่นผู้ประกาศว่างหนึ่งบ่นี่
เอาป้า ตีโถ
อันประกาศนั้นก็ค่ะ
เอาประกาศให้มาแห่เข่าพันก่อน
เอาสิแห่ขอพันก่อน
เออมื่อนี้บุญเย็นซีได้บุญผาเบียดบ้านเฮา
เอาจะเป็นผู้ใดนี่
ฮะ
จะเป็นผู้ใด
เฮ้ยแม่อสม แม่ยัง
ปาดพี่น้องอสมบ้านโน้นสูง
เป็นยัง
มันหนาคือเป็ดบูหมอกพอแห้งแต่
มึงขอ เอาขอเสียงอสมบ้านโน้นสูงนะยุใส
อยู่ใส่ล่ะ
เมาไปเมาไป
โอ้ยมันเป็นปิวไปน้ำโควิดไปแห้งแล้ว
เออ อย่ากินเมาเด้อมือแห่เขาพันก่อนบ่ได้เด้อ
อ้วนเอ้ย
แม่ยัง
บางแรงมาหอดบ้านโน้นสูงเฮานี่ล่ะ
เออ
เห็นผู้คนมากหน้าหลายตา
โอ้ยหลายแหละเนาะบุญฟรีเนาะ
อืมก็ ก็เลยเอาโทรศัพท์มาเปิดเช็คเช็คแอป
เช็คแอป
เออ
แอปหยัง
แอปห่อเน็ตกูหันแม่
เอาเท่าปะนี่ก็เล่นห่อเน็ตตี
อ้าวเล่นแล้วนะบ่เล่นสิได้ไม่ได้ไหลน้ำเขาตี
เต่าปะนี่พ่อเขาเมฟได้แล้ว
มึงหูบ่
มึงพ่อพ่อแง่อันนี้บ่นี่
อย่าว่าเถอะ
ห่อเน็ตว่า
หูบ่ กูเปิดแอปห่อเน็ตขึ้นมึงว่าเห็นหน้าผู้ใดก่อนมู
เห็นหน้าผู้ใด
อาวทิศหลอดพะนะ
วะ อีหามเอ้ยเราบ่เล่นดอกพะเงี้ยหลอดน่ะนะ
เอาคือบ่เล่น
ห่วยแต่เล่ายางแล้วกับยางมาได้กี่เดือนเนี่ย
อ้วนเอ้ย
แม่ยัง
นี่ก็เดือนมีนาแล้วนะ
ทำไมเหรอ
เอาแล้วเมื่อไหร่ประเทศเราจะมีนายกดีๆกับเขาบ้าง
อีหานี่มาเบาเห็นตะกูเขาคุกด้วยนี่แหละ
โอ๊ยว่าได้หมายถึงบักปอบนั่นดอก
วะ หมายถึงผู้ใด
หมายถึงนายกอบตอบตนี่แม่
วะ ยาเสียเบายาเสียเบาเรื่องอบตไหนมันเจ็บช้ำน้ำใจ
ค่ะ เอาคือวางสั้น
ฮะ
คือวางสั้น
เจ็บช้ำน้ำใจเสือแล้วบ่เอากู
ทางไปวัดวสารถนนแหม่
เป็นหยัง
คูขากวนมันทางไปไต่กีซ่อน
<laughs> อีหายาเบาให้บ้านเขาเจ้า
ศูนย์คักศูนย์เนี่ย
เขาเจ้าเป็นเทศบาลอยู่เดี๋ยวเขาเจ้าก็เฮ็ดดอกของมาทับบุญ
เออ เออบ่เคย
ได้หยัง
เอาสิเอามาให้เบิ้ง เคยเห็นบ่นี่เคยเห็นบ่นี
เอาปลาแดก่ตัวเนี่ย
เออ พี่น้องมิตรหมอแค้นแฟนหมอกองพี่น้องหมอลำสุกูสุคนค่ะ
เออ
อืมหากคุณจะเลือกน้ำปลาร้าไว้ปรุงอาหารอย่าลืมสิคะนัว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 ปลาร้าคู่กว่าปลาร้านัวตัวแม่นัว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 ปลาร้าคู่กว่าปลาร้านัวตัวแม่ อย่าลืมนะคะต้องการน้ำปลาร้าไว้ปรุงอาหารต้องปลาร้าแม่บัวเรียนสิคะ
ว้า แม่บัวเรียนมาตายมึงอยู่ใส
เอาพ่อแม่นตี
ปลาแดกนกน้อยอุไรพรตัวเนี่ย
อ๋อปลาแดกตรานกน้อยอุไรพรค่ะของจริงต้องสังเกตที่โลโก้ได้ค่ะเอี้ย
เป็นจังได
อ่าของจริงจะมีรูปนกน้อยยืนคู่กับนกกระซุมอยู่ค่ะ
มันบ่แม่นนกกระสวม
อ่ะแม่นหยังสันน่ะ
หัวละล้านแล้วพ่อเงี้ยหลอดต้นน่ะนะ
วะ
หามึง
ว่าท่านเบิร์ดเดย์
เอามีอีกยุติ
อ้าว มีของน้ำแล้วก็ต้องมีเอ้ยขนมปัง
เอาขนมปัง
บ่ค่อยได้ยินติเขาโฆษณาวันหนึ่งหันนี่
โฆษณาว่า
เขาลองเป็นเพลงตัวใหญ่
ป้า มีออดเพลงตี
เออแก๊สบ่ต้องเปิดเปิดซองก็พอสิได้พบพอของอร่อยโดนใจขนมปังโกเบตมีขายทั่วไปพี่น้องหญิงชายกระเทยกระซื้อได้ค่ะซื้อบอซื้อบอซื้อบอ
บ่ซื้อบ่ซื้อบ่ซื้อ
วะ